เอาละค่ะมาเข้าสู่ช่วงของดีๆที่ชุมชนกับอาจารย์จงกลสิริประภากันต่อเลยนะคะที่จะพาเราไปชมพิพิธภัณฑ์บ้านยางลาวที่ตำบลบ้านยางอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์เขามีอะไรกันบ้างไปฟังค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงของดีๆที่ชุมชนวันนี้ อาจารย์จงกลมีเรื่องราวดีๆของการพัฒนาชุมชน ภายใต้โครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ประจำปี 2567 เป็นเรื่องราวของการพัฒนาพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นแบบมีส่วนร่วม เพื่อรองรับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ของพิพิธภัณฑ์ชุมชนวัดโพย่อย บ้านยางลาวอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์มาฝากท่านผู้ฟังค่ะ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติแขกรับเชิญจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จริยาภรณ์ ปิตาทสัง อาจารย์สาขาวิชาการพัฒนาสังคมคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ซึ่งท่านเป็นหัวหน้าโครงการ ท่านจะมาเล่าให้พวกเราฟัง เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จริยาภรณ์ ปิตาทสังหรืออาจารย์ตุ๊กตานะคะ วันนี้อาจารย์ตุ๊กตาก็อยากจะพาท่านผู้ฟังทุกท่านได้ไปรู้จักกับชุมชนที่มีของดี มีคุณค่าคู่ควรแก่การศึกษาอีกชุมชนหนึ่ง นั่นก็คือชุมชนบ้านยางลาว ตำบลบ้านยาง อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งชื่อหมู่บ้านทางการจริงๆก็คือบ้านยางค่ะแต่ว่าเราจะรู้จักกันดีในชื่อของบ้านยางลาวนะคะสำหรับโครงการที่อาจารย์ตุ๊กตาได้ไปมีส่วนร่วมพัฒนา ก็คือโครงการนวัตกรรมการพัฒนาพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นแบบมีส่วนร่วม เพื่อรองรับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะ ที่ไปที่มาก็คือว่าด้วยความที่ชุมชนบ้านยางลาวเนี่ยเป็นชุมชนที่มีความเป็นมายาวนานมากจากหลักฐานทางเอกสารเนี่ยพบว่ามีประวัติศาสตร์การตั้งชุมชนมาตั้งแต่ประมาณปีพุทธศักราช 2300 นะคะ หรือในช่วงสมัยอยุธยาตอนปลายค่ะ ดังนั้นชุมชนจึงมีมรดกทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่ามาอย่างยาวนาน โดยมีบรรพบุรุษซึ่งมีนามว่าพ่อเพียขันนะคะ ได้อพยพไพร่พลลูกน้องแล้วก็ชาวบ้านมาจากเวียงจันทร์แล้วก็ได้มาตั้งถิ่นฐานที่นี่มรดกทางวัฒนธรรมที่บรรพชนบ้านยางลาวได้ทิ้งไว้ให้กับลูกหลานมีเยอะมากเลยนะคะ ที่โดดเด่นมากที่สุดก็เห็นจะเป็นเรื่องของการแต่งกายค่ะ ถ้าหากทุกท่านเนี่ยได้ไปที่วัดโพย่อยบ้านยางหรือได้ไปร่วมงานของบ้านยางลาวเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าทุกคนเนี่ยจะสวมใส่ผ้าไหมไปทำบุญค่ะ ผู้หญิงก็สวมใส่ผ้าถุง ผู้ชายก็สวมเป็นผ้าสรง เนี่ยเราแทบจะไม่เห็นผู้ชายที่สวมกางเกงไปที่วัดเลย ซึ่งในมุมมองของคนนอกที่เข้าไปก็จะถือว่าเนี่ยคือความงาม คือวัฒนธรรมอันดีงามที่ชุมชนยังคงรักษาไว้ได้ จนถึงปัจจุบันก็นับว่า200กว่าปีแล้วอะค่ะ นอกจากนี้สิ่งที่อาจารย์ตุ๊กตาสนใจเป็นพิเศษก็คือภายในวัดโพย่อยบ้านยางเนี่ยมีพิพิธภัณฑ์ชุมชนตั้งอยู่ ซึ่งพิพิธภัณฑ์ชุมชนแห่งนี้นะคะ ทั้งวัดแล้วก็ชาวบ้านได้ร่วมมือร่วมใจกันนำข้าวของเครื่องมือ ของใช้ในสมัยโบราณ แล้วก็ของที่มีคุณค่าในการดำเนินชีวิตทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมาจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2554 ซึ่งก็10 กว่าปีมาแล้วนะคะ ดังนั้นจึงมีข้าวของอยู่เยอะมากนะคะ คนที่เข้ามาชมพิพิธภัณฑ์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นนักเรียนในชุมชน หรือจะเป็นกลุ่มพระสงฆ์ผู้คนที่รู้จักกับทางวัดนี้เป็นการเฉพาะนะคะ แต่ก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวที่เป็นนักท่องเที่ยวหน้าใหม่เข้ามาเที่ยวชมในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ ทางทีมงานของอาจารย์ตุ๊กตานะคะ ซึ่งประกอบด้วยท่านอาจารย์คัคนาง แล้วก็ท่านอาจารย์กฤษนะคะ พวกเราก็ได้มีแนวคิดว่าจะเข้าไปช่วยจัดระบบพิพิธภัณฑ์ชุมชน ให้มีความสวยงามเป็นหมวดหมู่และก็เหมาะสมแก่การมาเยี่ยมชมค่ะ ซึ่งขั้นตอนการทำงานของเราเนี่ยก็จะมีอยู่3ขั้นตอนนะคะ ระยะต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำค่ะ ในระยะต้นน้ำนะคะ เราได้รับการสนับสนุนจากผู้นำชุมชน ชาวบ้านยางลาวนะคะ มาช่วยกันตรวจสอบจำนวนข้าวของที่มีอยู่ในพิพิธภัณฑ์ เขาไล่ดูจากทะเบียนเดินทุ่งนะคะ การทำความสะอาดข้าวของทั้งภายในภายนอกพิพิธภัณฑ์ให้มีสภาพที่พร้อมแล้วก็สวยงามนะคะส่วนในระยะกลางน้ำนะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนจากสาขาวิชาเทคโนโลยีสถาปัตยกรรมค่ะ โดยท่านรองศาสตราจารย์สมบัติประจนสาร ซึ่งท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการจัดแสดงพิพิธภัณฑ์นะคะ ท่านได้อนุเคราะห์การจัดระบบของทะเบียนวัตถุโบราณภายในพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ออกแบบการจัดแสดง การจัดโซนให้เหมาะสมกับข้าวของที่มีอยู่ และที่สำคัญก็ให้สอดคล้องกับวิถีของชุมชนนะคะ จากนั้นทีมงานชาวบ้านกับพวกเราเนี่ยก็ได้ช่วยกันจัดวางของอย่างเป็นระบบแล้วก็จัดทำป้ายชื่อวัตถุจัดแสดงให้สวยงามแล้วก็ถูกต้องค่ะ ส่วนระยะปลายน้ำเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาสื่อออนไลน์ เรื่องเล่าของชุมชน ให้สอดคล้องกับการนำชมพิพิธภัณฑ์นะคะ โดยเราก็ได้อบรมแล้วก็คัดเลือกนักเล่าเรื่องชุมชน เพื่อมาช่วยเล่าเรื่องชุมชน จัดทำเป็นสื่อออนไลน์เป็นคลิปวิดีโอสั้นนะคะ เพื่อประชาสัมพันธ์พิพิธภัณฑ์ชุมชนให้เป็นที่รู้จักค่ะก็ได้คลิปวิดีโอซึ่งใช้ในออนไลน์ทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันนะคะ สื่อแรกก็จะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ชุมชน สื่อที่2ก็จะเป็นการนำชมพิพิธภัณฑ์ชุมชนและสื่อที่3ก็คือประวัติความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์ค่ะซึ่งหลังจากทีมงานเราเนี่ยได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์สื่อเหล่านี้ออกไปชาวบ้านในชุมชนนะคะก็ได้ช่วยกันแชร์ประชาสัมพันธ์ข้อมูลออกไปแล้วก็ยังได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานราชการที่ช่วยกันแชร์คลิปออกไปก็เป็นจำนวนมากนะคะถือว่ามากเลยเกือบ500แชร์ได้ จากการอ่านข้อความที่ชาวบ้านได้แชร์โพสต์ออกไปเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าสื่อทั้ง3ชิ้นเนี่ย ได้สร้างการตระหนักถึงคุณค่ามรดกทางวัฒนธรรมที่บรรพชนของเขาได้สร้างไว้ให้ แล้วคนในปัจจุบันเนี่ยก็ได้ช่วยกันอนุรักษ์แล้วเขาก็มีเจตจำนงที่จะถ่ายทอดมรดกเนี่ยไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานของเขาค่ะ ซึ่งในฐานะที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เนี่ยเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนในด้านของการพัฒนาสื่อเราก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะที่ชุมชนเนี่ยเห็นความสำคัญกับมรดกทางวัฒนธรรมและเขาภูมิใจในเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตัวเองมากขนาดนี้ค่ะ ส่วนผลที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อคนภายนอกรับรู้ก็ทราบว่ามีหลายท่านเนี่ยเดินทางไปยังพิพิธภัณฑ์ชุมชนแห่งนี้เพิ่มขึ้นนะคะหลายๆคนก็มาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ค่ะแล้วก็ยังมีส่วนหนึ่งนะคะบอกว่ามาช่วยพัฒนาพิพิธภัณฑ์ขอมาช่วยทำความสะอาดมากวาดลานวัดก็ถือเป็นการทำบุญทำจิตอาสาไปด้วยนะคะ ดังนั้นดิฉันก็อยากจะเชิญชวนผู้ฟังทุกท่านนะคะหากฟังข้อมูลนี้แล้วท่านสนใจท่านสามารถที่จะไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ชุมชนวัดโพย่อยบ้านยางลาวได้ค่ะสถานที่ก็คือตั้งอยู่ภายในวัดโพย่อยบ้านยางตำบลบ้านยางอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะพิพิธภัณฑ์ชุมชนของเราเนี่ยเปิดให้ชมโดยไม่มีค่าใช้จ่ายในวันและเวลาราชการท่านก็สามารถติดตามเรื่องราวดีๆจากชุมชนบ้านยางลาวจาก Facebook Fanpage พิพิธภัณฑ์ชุมชนวัดโพย่อยบ้านยางลาวค่ะ ไปกดติดตามกันได้เลยนะคะ
ค่ะท่านผู้ฟังคะนี่ก็คือเรื่องราวดีๆจากชุมชนอีกชุมชนหนึ่งที่ทางรายการของเรานำมาฝากท่านผู้ฟัง ขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จริยาภรณ์ปิตาทสังอาจารย์สาขาวิชาการพัฒนาสังคมคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์มากมายค่ะ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมรายการและนำเสนอเรื่องราวดีๆของการพัฒนาพิพิธภัณฑ์วัดโพย่อยบ้านยางลาวอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์มาเล่าสู่ท่านผู้ฟังและเวลาสำหรับวันนี้หมดลงแล้วค่ะท่านผู้ฟังขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟังสวัสดีค่ะ
ขอบคุณอาจารย์จงกลแล้วก็อาจารย์ตุ๊กตามากทีเดียวนะคะที่พาเราชมพิพิธภัณฑ์ที่ตำบลบ้านยางอำเภอลำปลายมาศค่ะ